ทั้งหมดทั้งมวลมาจากการเลี้ยงดูไหมล่ะ คุณแม่มีผัวใหม่ แล้วคุณแม่มีลูกใหม่ไม่ใช่เรื่องผิด แต่วิธีการทำความเข้าใจทำให้ลูกมีสิทธิ์ทำความเข้าใจเป็นอะไรไปคุณไม่ทันได้คิด เคสแรกนะคะที่นิกกี้จะเล่าเขามาด้วยปัญหาของความสัมพันธ์ทำไมเราเป็นคนที่สับสนในตัวเอง คิดเองเออเอง นั่งร้องไห้อยู่คนเดียวบ้างอยู่ดีๆก็ร้องไห้อย่างเงี้ย ความสัมพันธ์ของเขาคือระยะไกลก่อให้เกิดความรู้สึกอะไรบ้าง ระแวงอ่ะมีความอะไรอีกน้อยใจ เรียกร้องความสนใจ ทีนี้คนนี้เป็นคนที่มีฐานะดีเป็นเจ้าของกิจการเลย พอนิกกี้ไปหาเหตุไปเจอว่าผู้หญิงคนนี้เขาโตมายังไง เออเขามีความกำพร้าตั้งแต่เด็กนะคะศูนย์ถึงหกขวบเนี่ยอยู่กับยาย ยายก็ตีก็ดุไม่ได้เข้าใจความเป็นแม่เท่าไหร่เนาะ ยายชอบพูดว่าแม่มึงอะไปหาผัวใหม่แล้ว ทิ้งมึงแล้วที่อยู่กับกูเนี่ยซ้ำเติมทุกวันสำหรับนิกกี้นิกกี้เข้าใจว่าทำไมยายพูดแบบนั้น กูต้องเป็นคนแก่ที่ต้องมานั่งเลี้ยงเด็กศูนย์ขวบถึงหกขวบเขาต้องเหนื่อยไหมแต่น้องไม่ได้เข้าใจ ความรู้สึกเป็นไงส่วนเกิน พอหกขวบย้ายไปอยู่กับแม่ แม่มีผัวใหม่อย่างที่ยายว่านั่นแหละ แล้วเป็นยังไง แม่มีลูกใหม่ด้วย จังหวะนั้นเขาต้องรู้สึกอะไรอีกเหมือนเดิมไหมเป็นส่วนเกินอีกแล้วอ่ะมึง แม่ต้องเหนื่อยกับลูกคนใหม่ไหมเหนื่อย จังหวะนั้นแม่ก็จะดุใส่เขา แม่ก็เลี้ยงเวอร์ชั่นดุตี แม่ถูกเสมอ ตั้งแต่โตมาไม่เคยเถียงแม่เลย เขาก็จะรู้สึกเป็นไงคะ ไม่เคยได้รับการยอมรับเลยว่างั้นเถอะ เก็บความรู้สึกตั้งแต่ตอนอยู่กับยายแล้ว แล้วเราไม่น่ารักเท่าน้องไง เพราะน้องเพิ่งออกมามันก็น่ารักนึกออกไหม เก็บกดหรือเรียกได้ว่าเก็บความรู้สึกนั่นเองนะ ความที่เด็กเนี่ยเขาคิดเองไม่เป็น ความคิดของเขามันถูกบัฟด้วยแม่ปุ๊บจังหวะนั้นเขาก็จะกลับเข้ามาในห้องแล้วก็ร้องไห้อยู่คนเดียวบ้างอะไรบ้างเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกที่ว่าพยายามหาเหตุผลมา support ให้แม่ถูกนั่นแหละ แม่พูดอยู่คำหนึ่งว่าตอนที่น้องคนนี้เริ่มมีแฟนคนแรกแม่บอกว่ามึงหาเลี้ยงกันได้แล้วเหรอเออจังหวะนี้แหละทำให้เด็กคนนี้มีแรงกระตุ้นทำให้เขาอยากรวยนั่นเองนะคะเขาบอกว่าคำนั้นน่ะมันติดอยู่ในใจเขาจนถึงวันนี้เลยแล้วก็มีเหตุการณ์ที่จำได้ฝังใจจนถึงทุกวันนี้พูดไปก็ร้องไห้ไปก็คือเขาอ่ะเจ็ดแปดขวบนี่แหละแล้วแม่ทำกับข้าวแม่อยากจะให้ลูกไปซื้อซีอิ๊วให้แต่เรียกแล้วน้องไม่ได้ยินให้นึกถึงความรู้สึกเด็กน้อยคนนึงนั่งอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆกระทะลอยลงมาวางตรงนี้ปงตรงนี้เลยเขาบอกว่าตอนนั้นอ่ะไม่เจ็บแต่เจ็บตรงนี้เจ็บใจแล้วการที่แม่ทำพฤติกรรมแบบนี้เขายิ่งตีความว่าแม่ไม่ได้รักเขาเลยต้องรู้สึกว่าฉันเป็นคนนอกอยู่แล้วมีพ่อกับแม่เป็นแฟนกันแล้วก็มีลูกออกมาหนึ่งคนเธอเหมือนเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ฉันเป็นวงนอกกลับไปที่เหตุทำไมเขาถึงชอบสับสนในตัวเอง คิดเองเออเอง เพราะว่าจังหวะที่มีความสัมพันธ์ที่มันแปลกๆ มันคลุมเครือ ผู้ชายคนนี้แบบให้เหตุผลอะไรที่มันไม่ค่อย make sense อ่ะ เช่น ผู้ชายพูดว่าเออผู้หญิงคนเก่าอ่ะเลิกไปแล้ว แต่ว่ายังอยู่บ้านเขา เพราะว่าผู้หญิงเขาไม่มีที่ไป แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นซึมเศร้า แล้วผู้ชายคนนี้ก็เลยต้องยอมอ่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนี้ก็เข้าใจหลายครั้งที่เวลาที่ผู้ชายคนนี้มีเหตุผลอะไรที่มันจึกกระดือยแปลกๆขึ้นมา ผู้หญิงคนนี้จะหาเหตุผลมา support ตัวผู้ชายคนนั้นอัตโนมัติ มันก็ไม่ต่างจากตอนที่มีแม่แล้วแม่ก็ถูกเสมอไง จังหวะนั้นเขาต้องหาเหตุผลเพื่อให้เขาได้ไปต่อ เขาก็เลยหาเหตุผล support แม่ เขาอายุสี่สิบสองแล้ว แล้วแฟนเขาเนี่ยประมาณห้าสิบกว่าแล้ว คำพูดที่นิกกี้บอกอะทำไมเขาสับสนในตัวเองอ้าวบ้านไม่มีความอบอุ่นเลยอะจริงไหมอะตรงตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี แล้วพ่อก็ไม่อยู่อะจังหวะที่เราขาดความอบอุ่นเราจะเป็นไงคะ เวลามีแฟน make sense สุดๆ ก็ต้องอยากอยู่ใกล้ถูกไหม แต่บังเอิญแฟนอยู่ไกล คิดถึงไปหาได้ไหม ผู้ชายบอกไม่ต้องเดี๋ยวมาเอง ถ้าจะมาถ้าไม่บอกโกรธนะ ถ้าเป็นคนทั่วไปฟังเนี่ย เวลาที่ผู้ชายคนนี้อยู่กับแฟนเก่าที่บ้าน แล้วผู้ชายพูดว่าถ้าจะมาให้บอกก่อน แล้วเขาก็ย้อนแย้งในตัวเอง แต่พอย้อนแย้งในตัวเองเกิดอะไรขึ้น หาเหตุผลมา เขาบอกว่าเขาเป็นคนคิดบวก นิกกี้บอกไม่ใช่ เวอร์ชันนี้ไม่ใช่คิดบวก อันนี้เรียกโลกสวย ถ้าคิดบวกมันจะต้องเป็นเวอร์ชันของการที่พูดหรือคิดตามความเป็นจริง การคิดบวกที่ถูกต้องนะคะ หมุนความจริงอีกด้านหนึ่งมาดู แล้วเอาด้านที่ bad bad เนี่ยเป็นบทเรียนหรือเป็นประสบการณ์สอนตัวเอง แต่คนคนนี้เขาชอบเป็นเวอร์ชันนี้ แม่เนี่ยชอบทับถมความรู้สึกเขาแล้วก็ไม่ชอบฟังความรู้สึกเขาใช่ไหม ดังนั้นเขาจะหาอะไรมาปกปิด แล้วเขาบอกว่าเขาคิดบวก ซึ่งไอการปิดไว้แบบนี้มันคือการหาเหตุผลมา support ให้คนคนนั้นที่เป็นคู่กรณีกับเราเนี่ยถูก ความรู้สึกฉันก็ไม่เป็นไรหรอก นี่จึงเป็นเหตุผลที่เขาเป็นคนย้อนแย้งในตัวเอง ผู้หญิงคนนี้คิดเหตุผลให้ผู้ชายคนนั้นเสร็จแล้ว กึ่งสบายใจ แก่ๆกันแล้วอ่ะแบบเขาก็คงไม่อะไรหรอก แล้วเขาก็คงพูดความจริง แล้วเขาก็รักฉันแหละ คุณคุยกันมาสองปีแล้ว แต่ผู้ชายไม่เปิดตัว ซึ่งแม่ผู้หญิงก็มักจะบอกว่า เดี๋ยวมึงก็โดนหลอกหรอก ตอนเด็กๆแม่พูดว่าอะไรมึงมีเงินเลี้ยงกันเหรอ จังหวะที่รวยแล้วแม่ก็จะพูดว่า เดี๋ยวมึงก็โดนหลอก มันมาคบมึงเพราะมึงรวยไง สุดท้ายความรวยของเขาก็เติมเต็มตัวเองไม่ได้ เขาก็สับสนว่าสรุปเงินจำเป็นไหมวะ เพราะพอเขาได้เงินมาได้เงินมาได้เงินมาสุดท้ายทุกข์อยู่ดีว่ะ ผู้หญิงคนนี้ต้องการความรักซะเหลือเกิน แต่ทำไมผู้หญิงคนนี้ได้ความรักแบบนี้ล่ะ ขาดความอบอุ่นต้องการคนอยู่ใกล้ แต่ทำไมเขาเจอผู้ชายที่อยู่ไกล เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่กล้ารักใครไง เวลาฉันให้ความรักกับเธอไปสุดท้ายแล้วฉันต้องมานั่งเจ็บอยู่คนเดียว สุดท้ายแล้วคนที่ฉันรักกลับกลายเป็นคนที่ทำร้ายฉัน ไม่ว่าจะเป็นยายไม่ว่าจะเป็นป้า ไม่ว่าจะเป็นแม่หรือจะเป็นพ่อเลี้ยง กลายเป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนอยู่วงนอก ดังนั้นเขาจะกลัวการที่จะรักจิตใต้สำนึกของเขาจริงๆที่นิกกี้บอกเขา โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าทำไมได้แต่แฟนไกล เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้อยากเจอแฟนใกล้ ลึกๆเขากลัวการโดนปฏิเสธ ลึกๆเขากลัวการที่ตัวเขาเองจะต้องอยู่ในสภาวะแบบเดียวกันกับที่เขาเจอมาตอนตั้งแต่เด็กๆ ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะเป็นเวอร์ชันของการเรียกร้องความสนใจและเอาแต่ใจมากไปแล้ว แต่เด็กคนนี้บังเอิญว่าเป็นเวอร์ชันของการเก็บกดซ้อนอยู่ เขาขาดความอบอุ่นอยู่ก่อน แต่เขาเรียกร้องความอบอุ่นมากไม่ได้ ถล่มตัวเองลง เหตุผลของผู้ชายคนนั้นที่เขาคบแต่ละคนน่ะจะถูกเสมอแหละ support ผู้ชายคนนั้น ทั้งๆที่มันไม่ make sense ดังนั้นเขาจึงสับสนในตัวเองอยู่นี่ไง ไม่รู้ทำไมถึงร้องไห้ ร้องไห้ดิ เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกที่เหมือนตอนเด็กๆที่เขาโดนกดความรู้สึกเอาไว้อะไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอกแม่ถูกเสมอ ไม่ต้องหรอก ตอนที่เขาแบบรู้สึกดิ่งอะเขาจะไม่อยากทำอะไร แล้วก็อยากจะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ เหมือนอยากจะตาย แล้วก็แบบไม่รู้ต้องทำยังไงอะไม่สามารถจะออกจากความรู้สึกนี้ได้ คนคนนี้เคยไปหาหมอมาแล้ว หาหมอมาก็ได้ยามา แล้วสุดท้ายก็ไม่หาย เพราะหมอไม่ได้มีเวลานั่งคุยกับเขาขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้หาเหตุให้ได้ขนาดนี้ ไปหาหมอแต่ทีหนักขึ้นหนักขึ้น หมอก็ต้องให้ยาเยอะขึ้น บางคนกินยาเป็นสิบเม็ดเลยนะ ไม่เพิ่มโดสได้ไงก็มึงเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆ ย้อนแย้งในใจเรื่อยๆ ยิ่งคบนานยิ่งเห็นความแปลกมากขึ้น ก็สับสนในตัวเองมากขึ้นไหมก็จะคิดเองเออเอง แล้วก็นั่งร้องไห้กับความคิดของตัวเอง การที่คุณป่วยจากการที่เป็นสภาวะทางจิตอะแต่คุณเอายามากิน กายกับจิตคนละส่วนกันเหมือนขาคนละข้างอะคุณป่วยจิตจากความคิดความอ่านของตัวเอง แล้วประสบการณ์ของตัวเองคุณจึงป่วย แต่เวลาที่คุณไปหาหมอ หมอจ่ายยาเขาจ่ายยารักษาทางกาย ดังนั้นมันโฮได้ในส่วนของการที่ว่าคุณจะได้นอนได้ไง คุณจะได้แบบรู้สึกผ่อนคลาย แต่อย่าลืมนะมันจะมีผลข้างเคียงอีก กินยาเข้าไปแม่งดิ่งอยู่สามวันซึม ไม่อยากทำหาอะไรอยู่สามวันอย่างเงี้ย คุณไม่ได้เปลี่ยนทางใจเลย จังหวะนั้นมันจะไม่ดีขึ้น เหมือนคล้ายๆว่าแบบ เคยว่าเวลาที่แบบว่าเราแกะหนังกระติกออกจากถุงแกงไม่ได้อะแกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออกยิ่งแกะยิ่งพันกันมั่วยิ่งแน่น กูไม่ไหวละกลัวกรรไกรตัดแม่ง <laughs> มันเป็น moment ของการที่เราแบบอยากไปแล้วไม่อยากแก้แล้วอะคือบางทีแบบพอเราหาทางแก้ไม่ออกแล้วยิ่งมันยิ่งทำไปเรื่อยๆยิ่งใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมันจะยิ่งมีปัญหามาถมมาถมเรื่อยๆเพราะมันแก้ผิดพอมันแก้ผิดมันจะเกิดปัญหาใหม่ ดังนั้นมันก็พันกันเรื่อยๆสุดท้ายคุณก็เหนื่อยจนไม่อยากแก้แล้วก็ไปดีกว่าโดดน้ำอะไรอย่างนี้เนาะสุดท้าย เขาก็มาคุยกับนิกกี้ พอคุยกับนิกกี้เจอเหตุเข้าไป พอเรา confirm ด้วยด้วยเรื่องราวของเราเราก็จะถามเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมมันก็แบบจริงเลยค่ะ ถูกเลยค่ะทำไมคุณนิกกี้รู้ล่ะคะ เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงแล้วจะวางได้ ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ คุณเควิน เมื่อรู้เห็นตามความเป็นจริง ในที่นี้นิกกี้ก็เลยลากความจริงให้เขาเห็นก่อน แล้วทีนี้ต้องให้ความจริงกับเขาในมุมของแม่ ในมุมของยายที่เป็นความจริงจริง ๆ ไม่ใช่คิดเองเออเองแบบเด็กๆอะค่ะไอความจริงที่แม่เป็นมันมีองค์ประกอบอยู่ที่ว่าแม่เขาต้องเลี้ยงน้องอะเลี้ยงน้องในที่นี้คือน้องมันศูนย์ขวบ แต่ลูกคนโตเจ็ดขวบอะต้องเครียดนะ ทักมาคุยกับนิกกี้เถอะช่วยได้นะ